สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะครับ เดือนมกราคม 2567 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ จะนำข่าว ทางฝ่าย TNLA ประกาศกร้าวเดินหน้าร่วมมือกลุ่มปฏิวัติทั่วประเทศ โค่นล้มรัฐบาลเผด็จการทหารเมียนมานะครับ เมื่อก่อนนะครับ ทาง TNLA เนี่ยนะครับ เคยประกาศนะครับว่าพร้อมที่จะเจรจากับทางฝ่ายทหารพม่า และให้จีนเป็นตัวกลางช่วยเจรจานะครับ แต่หลังจากนั้นมาในวันนี้นะครับ ก็มีข่าวว่าทาง TNLA นั้นได้ประกาศเดินหน้าร่วมมือกับกลุ่มปฏิวัติทั่วประเทศนะครับ เพื่อที่จะโค่นล้มรัฐบาลทหารเมียนมา นั่นก็แปลว่าทางฝ่าย TNLA นั้นนะครับ เลือกฝั่งนะครับที่จะอยู่ฝั่ง PDF NUG นะครับ อาจจะไม่ได้อยู่กับจีนนะครับ หรืออาจจะไม่ทำตามจีนนะครับ ที่ให้มีการเจรจายุติการสู้รบกับทหารพม่านะครับ สืบเนื่องจากเหตุผลที่ทางทหารตะอาง TNLA นะครับ เลือกที่จะไม่เจรจากับทหารพม่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะโค่นล้มรัฐบาลทหารพม่านะครับ หรือถึงแม้ว่ามีการเจรจากันนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าอาจจะขอในพื้นที่ที่ทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA สามารถยึดมาได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ น่าจะไม่มีทางที่จะเจรจาและยุติการสู้รบกันได้นะครับ ทางฝ่าย TNLA รู้อนาคตของตัวเองนะครับ จึงจะบอกว่าทางฝ่ายทหารพม่านะครับ อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อ TNLA ในระยะยาวนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าสามารถโค่นล้มรัฐบาลทหารพม่าได้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีในการปกครองตนเองนะครับ หรือว่าในการขอสถาปนารัฐตะอางเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ทางกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือ TNLA นะครับ ได้ออกแถลงการณ์ในวันครบรอบ 62 ปี ของวันปฏิวัติแห่งชาติของตะอางนะครับ ได้ประกาศจะร่วมมือกับกลุ่มปฏิวัติทั่วประเทศนะครับ เพื่อที่จะโค่นล้มรัฐบาลทหารเมียนมา พร้อมที่จะเดินหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างจริงจังนะครับ ทาง TNLA เผยในคำแถลงการณ์ว่า การประชุมประจำปีที่จัดขึ้นเมื่อในวันที่ 3 จนถึงในวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีการลงมติว่าสถานการณ์ปัจจุบันนั้นถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการเพิ่มแรงผลักดันการของการปฏิวัติ โดยการร่วมมือกับกลุ่มปฏิวัติอื่นๆ เพื่อที่จะปลดแอกประเทศนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ทาง TNLA ยังกล่าวถึงความท้าทายที่ต้องเผชิญ ทางแรงกดดันจากจีนและการโจมตีด้วยระเบิดจากทหาร แต่ย้ำว่าพร้อมที่จะใช้สิทธิในการปกป้องตนเอง และเปิดรับการเจรจาเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ทาง TNLA นะครับ สามารถยึดได้ในพื้นที่สำคัญทางตอนเหนือของรัฐฉาน ซึ่ง TNLA เปิดเผยว่าภายใต้การปฏิบัติการ 1027 นะครับ พวกเขานั้นสามารถยึดได้พื้นที่สำคัญในรัฐฉานตอนเหนือ ได้แก่ น้ำสั่น มันตง กดขาย เมืองง้อ น้ำตู น้ำคำ เมืองหลวง จอกแม หนองเขียว เมืองกุด เมืองหมิด และสีป้อ ซึ่งในขณะนี้ TNLA ได้จัดตั้งระบบการปกครองและดำเนินกิจการภายในพื้นที่ดังกล่าว ภายใต้ระบบของกองทัพและพรรคการเมืองตะอาง TNLA นะครับ ในการขยายกำลังและพัฒนาการเมืองนะครับ ทาง TNLA ได้ขยายกำลังพลเป็นเก้ากองพล และมีแผนการที่จะจัดตั้งเขตปกครองห้าเขตนะครับ ที่ครอบคลุม 18 หัวเมือง โดยตั้งเป้าสร้างรัฐบาลประชาชนให้เร็วขึ้น ภายใต้การนำของคณะกรรมการที่ปรึกษาการเมืองแห่งชาติตะอาง หรือ TPCC นะครับ นอกจากนี้ TNLA นะครับ ยังได้รับจดหมายและแสดงความยินดีจากพันธมิตรอย่างกองทัพอารากันหรือ AA และกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมา หรือ MNDAA ซึ่งสนับสนุนการเดินหน้าปฏิวัติ พร้อมยืนยันความร่วมมือแก้ไขอุปสรรคด้วยจิตวิญญาณแห่งพันธมิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นคำประกาศกร้าวของทหารตะอาง TNLA นะครับ ในคำประกาศนี้นะครับ ส่วนในความคิดเห็นของแอดมินเองนะครับ ก็คิดว่าทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA นะครับ อาจจะไม่เจรจากับทหารพม่าอีกต่อไปนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายทหารพม่านะครับ มีการทิ้งระเบิดและโจมตีในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญนะครับ ที่ทางทหารตะอาง TNLA ประกาศว่าพร้อมเจรจากับทหารพม่านั้น ทางฝ่ายทหารพม่านะครับ น่าจะไม่ให้คำตอบอะไรกับทหารตะอางนะครับ ฉะนั้นนะครับ ทางฝ่ายทหารตะอาง TNLA นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปขอเจรจากับทหารพม่าอีกต่อไปทำไมนะครับ ในเมื่อพวกเขาเองก็ยังได้เปรียบทหารพม่าอยู่นะครับ ที่ทหารตะอาง TNLA ประกาศในครั้งนั้นนะครับ ก็อาจจะได้แรงกดดันจากทหารจีนหรือประเทศจีนเองนะครับ แต่ในช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าเงียบๆ นะครับ การเจรจาระหว่างกลุ่มทหารพม่าและกลุ่มฝ่ายต่อต้านก็ไม่มีข่าวออกมาเลยนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นความคืบหน้าของทหารตะอาง TNLA ที่ประกาศนะครับ ในวันครบรอบ 62 ปีของการปฏิวัติแห่งชาติตะอางนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ